ดูนะโมเขาร้องล่อ หลานสาวเข้ามานะคะพี่ๆยามเช้านี้นะคะ โอ้ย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 มาแล้ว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 น้องนางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเจอกันแล้ววันนี้เจอกันแล้วอ้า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 ว อ้าวกอดกันเลยกอดกันเลยทำไมจะคิดถึงกันแรงขนาดนี้กอดกันก่อนเลย โอ้ย เอาละค่ะอ่ะกอดกันก่อนหอมเขาก่อนเออเอา โอ้ยดูค่ะพี่ๆดูค่ะ เดี๋ยวจะว่าแม่นิกพูดเป็นว่าทำไมเขาร้องหากันทั้งคืนนะคะพี่ๆดูเลยนะคะ เออ ดูตาแป๋วทิ้งกล้วยเลยตาอ้วนเออเออเออโกรธแรงโกรธแรงโพด โอ้ดูค่ะดูร้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกันแล้ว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 ตกกระจายคุณนายโดสีพวกเจ้าทำอะไรกัน พวกเจ้าเกิดอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ โอ้ย อาเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอน้าโมแล้วเขาไม่ไปไหนหรอกเขาอยู่นี่แหละเขาไม่ไปไหนหรอก โอ้ยจังแมนเนาะพี่ๆขาดูค่ะ ดูเลยนะคะ ดูเลยนะคะพี่ๆเขาคิดถึงกันนะคะพี่ๆขาพูดตรงๆเลยนะคะ รอการคิดถึงกันนะคะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแต่ว่าถามว่าทำไมคุณนายโดทำไมไม่ร้องหาพรรคหาพวกเขาเลยนะคะคุณนายโดอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ คุณแม่สาย hardcore นะคะ <laughs> จะไม่ค่อยมีเอ่ออารมณ์มีความรู้สึกแบบว่า sensitive เหมือนน้าโมกับตาแป๋วสักเท่าไหร่นะคะเขาก็จะอยู่แบบสไตล์เขาไปเลยนะคะแบบ อย่างอ่ะจังสินะคะพี่ๆค่ะเออแต่ถ้าเป็นตาแป๋วกับน้าโมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะค่อนข้างที่จะ sensitive ต่อกันนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะนี่เพิ่งมาถึงสวนเดี๋ยวถอดเข็มขัดให้ตาแป๋วออกก่อนนะคะ ต้องใส่มาด้วยเพราะว่ากลัวเขาจะจักกระเดียมนะคะพี่ๆเวลาเดินเนาะจักกะจี้นะคะพี่ๆค่ะ เออเอาแล้วไปได้เล่นดินมาตอนไหนอีกล่ะตาอ้วนเผลอไม่ได้เลยนะคุณนายเนี่ย นี่แหละค่ะพี่ๆเออเออเอออยู่ด้วยกันแหละไม่ให้ไปไหนหรอกวันนี้ให้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลย นี่จะไม่ให้ทิ้งกันเลยนะนะคะ เมื่อวานนะคะพี่ๆ หลังจากที่น้องนิกลงคลิปไปนะคะ ลูกก็เหมือนเริ่มเริ่มเริ่มสงบลงเพราะว่าน้าโมนอน น้าโมไม่ร้องตอบนะคะก็เริ่มใจเย็นลงก็นอนนะคะเช้านี้พามาตั้งแต่เช้าเลยดูค่ะเล่นดินละ อ้าวอ้าว อ้าว เอออ้าว ผ่อนคลายสบายสบายไปเลย เออเอานี่แหละค่ะพี่ๆ อาบน้ำมาให้ลูกอยู่นะคะแต่ว่าเอ่อลูกเข้ามาถึงเขาก็เล่นดินเลยนะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นความรักความผูกพันที่ เอ่อแบบโอ้ ร้องทำไมลูกอืมลูกหลาของแม่ ร้องจนไม่กินกล้วยเลยค่ะพี่ๆค่ะจนทิ้งกล้วยเลย เอ้ยลูกหลาขวัญเอ้ยขวัญมาลูก เขารักมากนะคะพี่ๆค่ะพูดตรงๆเลยนะคะรักมากเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ น้าโมก็รักตาแป๋วตาแป๋วก็รักน้าโมนะคะคือต่างฝ่ายต่างรักกันนะคะเออรักกันในที่นี้คือรักกันแบบแม่แบบลูกแบบ แบบน้าแบบผู้ปกครองรักลูกอะค่ะพี่ๆค่ะเออ รักไม่มีข้อแม้เลยนะคะ ห่วงแบบว่าเป็นห่วงนะคะทุกสิ่งอย่างเลยนะจะเป็นอะไรหรือเปล่า มาอยู่ที่นี่นะจะนู่นนี่นั่นอย่างนี้หรือเปล่านะคะคือ สัญชาตญาณเนาะพี่ๆค่ะนะคะไม่ใช่แม่แท้ๆยังรักลูกขนาดนี้ ลูกก็ไม่ใช่แม่แท้ๆยังรักขนาดนี้นะคะโอ้ย ให้เงินสามสิบล้านก็ไม่เอานะคะแลกกับความรักนี้ <laughs> เอาน้องนาง เออหยุดร้องนะทีเนี้ย อาบน้ำมาให้ลูกอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ โอ้ย ตั้งใจจะไลฟ์สดแต่ว่ากดไม่ทันนะคะ ลูกสาวช่วยจับช่วยดูลูกด้วยนะคะพี่พี่หา ก็เลยกดเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาเลยคิดว่าแต่ตัวเองไลฟ์สดด้วยนะคะนี่ตอนนี้ <laughs> งงกันทั้งหมดเลยนะคะเอออยู่ด้วยกันแหละวันนี้นะ อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยวันนี้โอเคเปล่า โอ้ นี่ก็พามาเช้ามากเลยนะคะกำลังเจ็ดโมง นะคะทางนู้นก็มีน้องช้างร้องเหมือนกันนะคะร้องล่อแบบน้าโมร้องเลยนะคะแต่ว่าเขาไม่ร้องตอบนะคะพี่ๆค่ะเขารู้นะคะว่า เป็นเสียงใครเสียงใครอย่างเงี้ยค่ะเออรู้ว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยเสียงแม่หนูนะเอ้ยเนี่ยเสียงน้าหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆน้องช้างเขารู้นะคะ เออเอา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 คิดถึงกันแรงเอากอดกันก่อนเอา เอาเอาเอา เอ้ยยังเป็นเนาะ ดูค่ะ เอากอดกันก่อนกอดกันก่อน อืมน้องนางนี่เนาะ ไม่ร้องตามเขาแล้วนะทีเนี้ยดูค่ะเอาจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนเออรักกันก่อนนะคิดถึงมากเลยร้องหากันทั้งคืนเลยนะ ร้องหากันทั้งคืนเลยวันนี้ไม่ร้องแล้วนะวันนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะพามาบ่อยๆโอเคไหมคะ เอ้ยจังแมนเนาะคุณนายโดะอยู่มุมนู้นก็แบบเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นนะจ๊ะ <laughs> ฉันโมหูเรื่องเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ แล้วไปโกยดินมาเต็มหน้าเลยนะหมูอ้วนมอมแมมอีกแล้ว โอ้เอาละค่ะ ก็ ใจเย็นๆกันก่อนนะเด็กๆ <laughs> โอ้ยร้องหากันซะเสียสนั่นหวั่นไหวเลยเสียงน้องช้างร้องแบบที่เด็กๆร้องต้นคลิปเนี่ยดังมากเลยนะคะพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านก็ได้ยินนะคะ ถ้าเด็กๆน้องๆช้างร้องในหมู่บ้านเราอยู่นอกหมู่บ้านตรงนี้ก็ได้ยินนะคะ เอาละค่ะวันนี้เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันกับพี่ชาลีนะคะกินหญ้าด้วยกันค่ะพี่ๆเออใครบอกว่าเขาไม่รักกันนะคะตอนนี้เจอน้าโมแล้วก็รักพี่ชาลีด้วยนะคะ อ่ารักกันรักกันอยู่ใกล้กันได้ค่ะวันนี้ วันนี้เป็นเพื่อนแท้ที่ดีต่อกันนะคะแต่วันหน้าไม่แน่นะคะ <laughs> ตอนนี้ยังหิวหิวอยู่นะคะลืม ลืมวิธีวิ่งไล่พี่ชาลีหมดเลยนะคะ อ่า ลูกๆมาอยู่ที่สวนก็มีหญ้ามีอาหารมาให้เด็กๆนะคะพี่ๆขาไม่ใช่ว่ามาผูกเด็กๆปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะคะไม่ใช่เลยนะคะมีอาหารให้ตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับผม อ่าทางนู้นก็เป็น ต้นสับปะรดด้วยแล้วก็ต้นหญ้าด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะ นี่นะคะ มัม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  อืม แซ่บเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ ต่างคนต่างหิวนะคะ เลิกร้องล่อกันสักแป๊บหนึ่งอ๋อต้น ต้นค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ยาวเนาะ ต้นสูงนะคะพี่ๆก็ต้องตัดเป็นท่อนๆให้กับเอ่อ ตาแป๋วนะคะได้กินไม่อยากให้เขากินแบบ ไม่อยากให้เขากินแบบต้นยาวๆนะคะกลัวจะติดคอติดอะไรไปเนาะพี่ๆค่ะก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะเป็นต้นพอคำให้เขาได้กินได้แบบเออ แฮป happy เลยนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาสวนอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศ บรรยากาศสวนของเรานะคะ หลังจากนี้ต้องพามาบ่อยๆแล้วนะคะพี่ๆตาแป๋วแบบ คิดนะคะคิดถึงนะคะคิดถึงน้าโมนะคะอืม ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันนะคะตาอ้วนเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งให้หน่อยไม่ไหวแล้วหิวข้าวมากเลย <laughs> แบบว่าแม่รู้เลยว่าลูกต้องล่อน้าโมนะคะระยะยาวซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเลยนะคะพี่ๆตุ้มปุกมากเลยเด็กดื้อคนนี้นะคะ เออเนี่ยให้กินแบบ สบายอกสบายใจกันหน่อยนะคะเมื่อกี้ตื่นเต้นเหลือเกินร้องหาน้าโมสุดพลังเลยนะคะเสียพลังงานไปเยอะนะคะพี่ๆตอนนี้ให้ลูกได้แบบ เอ่อเติมพลังกันหน่อยนะคะ โอ้ยสงสารลูกของแม่ ตาอ้วนกระเถิบตรงนี้เข้ามาหน่อยให้มันใกล้ๆลูก ถึงอยู่ใช่ไหม อะไรจ้านะโม อืม หันซ้ายหันขวา คุณนายโดสบายใจฉันอยู่คนเดียววันนี้ไม่ใช่วิถีแม่ลูกอ่อนแล้วนะจ๊ะ อืม หมูปิ้งทำไมอร่อยจังเลยน้องอ้วน อืม เยี่ยม <laughs> วิถีควานช้างนะคะพี่ๆง่ายได้ต้องเอาง่ายก่อนนะคะ เพื่อลูกๆของเรานะคะพี่ๆหา พอตัดหญ้าแต่เช้ากลับมานะคะเอาลูกมาสวนต่อเลยนะคะ เวลากินข้าวเวลาทำงานอยู่ที่เดียวกันจ้า <laughs> อ้าว อันนี้อะไร เขาเขางอบ่
อันนี้แม่พันธุ์
ระวังนะ ระวังนะ ตาแป๋วเขากินอิ่มเดี๋ยวเขาจัดการนะ อืม แบ่งกันกินเนาะกินด้วยกัน อืม อันนี้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ พี่ๆ อันนี้รักกันแล้วนะคะ <laughs> ตุ้มปุกมากเลยลูกอะตาอ้วนดูสิ อ้วนมากเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อืม ชาลี ระวังนะ ชาลี <laughs> ชาลีระวังนะ โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆ enjoy กัน ในการกินอาหารเช้าก่อนนะคะเนาะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปเต็มๆของเรากันเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ